ฝนดีโพดครับปีนี้ ผมมีโอกาสพ่นครับ <laughs> ทุกคนจำได้อันนี้คือสนามทดสอบครับ แต่มื้อนี้มาแก้ใบ ใหม่ครับแก้โรคใบใหม่ ผมกับกัปตันชัดคือเก่าครับ รถเหมือนเดิมครับ เอาเครื่องมาตั้งแล้วก็บิน บินวนแล้วก็ ใส่แมปเก่าบ่ได้ครับเพราะว่าต้นไม้มันเขียวขึ้นหลายครับ มันแตกพุ่มต้องเฮ็ดแผนใหม่ ครับ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็ แค่นี้ครับเดี๋ยวบินแล้วมารายงานผลครับ
คือเงื้องหน้าเงื้องหลังแท้
ครับนี่ก็เริ่มเก็บภาพการทดสอบครับผม เก็บภาพบรรยากาศการบินมาให้เบิ่งครับ
ได้
ข้าวนี่มันเป็นคล้ายๆเพลี้ยผู้เฒ่าว่าเพลี้ยไฟครับ แต่ว่าคันห่าพวกขายปุ๋ยพวก เรียนมาเขาจะว่า
ไกลแรง
โรคใบไหม้นะฮะ ย้านแม่นเป็นนำดินเค็มโพดหรือว่าเป็นราจั่งซี้ครับ แต่บ่มี อั่น เพลี้ยแมงหมี่แมงหยังนะฮะ ครับเดี๋ยวก็ถ้าเกิดผู้ใดติดตามก็สิ ถ้าเกิดมันเซาก็สิ ลงให้ว่าผมใช้ยาตัวใดเด้อครับ คอมเมนต์นะครับคันถ้าเกิดอยากรู้ว่าผมใช้ยาตัวใดแล้วมันเซา ก็ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมครับ
เออ
ก็บินคือเก่าล่ะครับ นี่ก็เป็นเติมน้ำครับ ขอโทษครับ คนถ่ายให้เพิ่นก็ บ่รู้ว่าสิเอาไปลง YouTube เพิ่นถ่ายแนวตั้งมานะครับ
เดี๋ยวว่ามันหัวว่านี่ต้นหัว
<laughs> เบิ่งเป็นขัดๆจักหน่อยครับ
เหลี่ยมหลายอ้วน
เนี่ยมันให้มันยำ เห็นว่ามันขายปุ๋ยเปียง
ครับผม ผู้ใดเบิ่งมาฮอดหม้องนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ
มันสิขาดออกมาขึ้น
ผู้ใดมีปัญหาเรื่องหยังก็
อ้วนมันนี่จังซี่แหละ
คอมเมนต์ไว้เด้อครับ
มันเบาดีป่ะล่ะ
ออก
ถ้าเกิดผู้ใดอยากให้ผมเฮ็ดคลิป
ได้รับจ้างอยู่บ่ครับ
ตอนนี้ใบขออนุญาต บินก็เริ่ม ครบปีแล้วครับ เขาบอกว่า
ทำไมเว้าไม่คล่องเลย
ให้ไปต่ ออายุว่าซั้นครับ
ดินแดง
เดี๋ยวผมก็สิหาเอกสารเบิ่งแล้วหาข้อมูลไว้ครับ
ดินแดง นาเลีย
ถ้าเกิดผู้ใดอยากให้ผมเฮ็ดคลิป วิธีการ ต่อใบอนุญาตหรือวิธีการขอใบอนุญาต บินนี่ครับ แต่ว่าใบอนุญาตโดรนนี่ ทางร้านเขา เราซื้อนำเพิ่นล่ะ เพิ่นเฮ็ดให้ครับ แต่ถ้ามันเบิดแล้ว ผู้ใดอยากสิรู้ว่าขอจั่งใดก็คอมเมนต์ไว้เด้อครับ พิมพ์หลายหลายครับ ฝากกดแชร์ กดติดตาม กดไลก์ให้ผมนำเด้อครับผม ยอดช่องบ่ค่อยขึ้นเลยครับ ผมจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ถ้าเกิดเบิดหน้านาแล้วผมก็ บ่รู้ว่าสิไปบินไสครับ ก็เลยบ่ค่อยได้บินครับ อันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ได้ค่ะ